นี่ตอนนี้ก็ หนอของเฮาก็ซอยสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนบ้านี่ ขาวๆงามๆเลยทุกคนเนาะ โอ้ยคือสิแซ่บแท้เด้ทุกคน สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สุคนอีกตืมเทื่อนึงเนาะ ต่อจากคลิปที่แล้วหลังจากที่ว่าเรามาหาเนาะหานางมาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวนี้นี่เราสิมาจัดการ แกงแซ่บๆเนาะเดี๋ยวสิเป็นเนาะได้ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันทุกคนตอนนี้ก็นางเพิ่นกำลังปอกหนอเนาะ
แม่ป่าแดดดีบ่ดี เดี๋ยวอ่ะ
ระหว่างที่ว่าแม่เพิ่นกำลังปอกหนออยู่เนาะทุกคน
สบายดีลูก
นี่ เนาะ ได้น้อยหนึ่งแล้ว
สบาย
ทางลูกสาวก็พอดีตื่นมาเนาะทุกคนนี่
สบาย
สบายดี สบายดี
ตื่นนอนไหม
อ๋อหาก็ตื่นนอนไหมนะทุกคน สบายดี นี่
เออ
สบายดี
เอามือมาสบายดีก็ลูกสบายดีเสียวทูๆสบายดี
ทุๆหาก็ตื่นนอนนะทุกคน อารมณ์ยังบ่จ่อยปานใดเด้อ มื้อเช้าก็ปะไว้น้ำยานะทุกคน
กินบ่กินน้ำบ่
นางเพิ่นก็เนาะปอกนอก็บันโฮมก็มีเนาะทุกคนแต่ว่า บ่อยู่มักตักแดดว่าซั่นอยากได้ผิวสีน้ำผึ้งบ่จักนะ
อาบแดด
อืม
มาอาบแดด
ใกล้ๆแล้วทุกคน มา นี่อีกหน่อยนึงก็น่าจะพอแกงแล้วเดี๋ยวเราก็สิไปปอกซอยนางมันเนาะทุกคน
เพราะเนาะอันนี้เฮา
ก็โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็ฝนกำลังตกนะเราก็พอดีปอกหนอแล้วนี่ เนาะ เดี๋ยวเราสิมาจัดการซอยให้มันเป็นแว่นเป็นแว่นเป็นแว่นแล้วก็ไปแกงแซ่บๆนำกันเนาะทุกคน โอเคทุกคนเริ่มซอยเนาะ เฮาก็บ่เคยซอยหนอจักเทื่อแต่ว่ามื้อนี้นี่บ่มีคนเฮ็ดให้กินก็เลยว่าจำเป็นต้องได้เฮ็ด เอง
มันคือมีเขาเห็นอยู่
มื้อนี้นี่เมียใจหายเนาะบ่เฮ็ดให้กิน
อืม มันที่กล่องให้น้องใช่
อืม จะทำไม
เอาก็น้องเฮ็ดยังอยู่ น่ะ
พอดีนั่งนี่เพิ่นนั่นน่ะเนาะเพิ่นอยู่ข้างๆนี่เฮาว่าบ่มีไผเฮ็ดให้กินเพิ่นก็บ่พอใจว่าซั่น คือมันเป็นกล่องมาทั้งพี่แด้นี่ <laughs> พอดีนางเพิ่นปอกหนอเนาะก็เลยว่าบ่ทันเฮ็ดให้เฮากิน
น้ำ
ปกตินี่อู้ยโชเฮือนสามน้ำสีนี่ บ่ให้เว้าเนาะทุกคน
ไม่เห็นยังเลย
บ่เฮ็ดแม่งเลย อันนี้นี่เว้าหยอกกันนะทุกคน แล้วก็เฮาซอยหลังจากที่ว่าอ่ามันหมดอันเป็นแว่นเป็นแว่นนั่นนี่แล้วก็จี้ซอยทั้งนี้เนาะทุกคน อันนี้นี่จื้อจากอีพ่ออีแม่มาเนาะ เห็นเพิ่นเฮ็ดนะนี่
เออ บอกว่าเอ๊ะคนเกียงหือกินกินจะได้ลูก
นะทุกคน สุดท้ายก็บ่แล้วกับมือเมียเนาะ นางนี้เพิ่นก็ได้มารับผิดชอบคือเก่านี่ เฮ็ดไปแล้วก็หน้าบูดหน้าบึ้งไปทุกคน นี่ ตกลงกันว่าสิเฮ็ดหน้าบูดดีดักแล้วบ่ อืมนั่นนั่นแหละ <laughs> นี่ตอนนี้ก็ หนอของเฮาก็ซอยสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนบ้านี่ ขาวๆงามๆเลยทุกคนเนาะ โอ้ยคือสิแซ่บแท้เด้ทุกคน นี่เดี๋ยวให้นางเพิ่นเอาใส่เลยเนาะ นี่ทุกคน แม่หญิงลาวนี่ถ้าหากว่าแต่งกินบ่เป็นแต่งกินบ่แซ่บนี่ บ่ได้ผัวเนาะ ผู้ใดที่ว่ามีลูกมีผัวอยู่แล้วแสดงว่าผ่านข้อนี้แล้วทุกคนนะ นี่
ขนาดนี้เฮาเนียนต้มมีเป็นมันก็ผ่านแล้วเด้
นี่ เนาะ อุ้ยเขาอ่อนส่วนเลยทุกคนนะ เดี๋ยวเฮาจะไปเก็บเอ่อยานางนะมาให้นางนีเพิ่น พูดเอาเลยพี่น้อง ไม่เป็นไรเนาะอย่านางอยู่เฮือนเฮามีเยอะ พูดเอาเลย พูดอ่ะพอแล้วเนาะ นี่ พูดเอาสามสี่บาทก็ได้มา เรียบร้อย นี่นะทุกคน เป็น ผักป้อมเมืองไทยเนาะบ้านเฮานี่เอิ้นอันนั้นแบบนั้นแบบผักป้อมไทยว่าสิ ผักชีใบเลื่อยนั่นล่ะเนาะถ้าหากเป็นภาษาไทยก็ไปใช้แกงหนอทุกคนแซ่บๆเลยเนาะมื้อนี้นะเดี๋ยวเราจะมาคั่นน้ำยานางกัน โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็ นี่เนาะ แกงหนอของเฮาก็เริ่มฟดบัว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 เป็นเทียบห้อยเนาะ เออจักหน่อยเฮารอถ่าให้หนอเฮาจืดแล้วก็เริ่มปรุงแล้วก็ แซ่บๆเลยเนาะทุกคนเนาะน้ำยานางของเฮาก็ คั่นสำเร็จเป็นเทียบห้อยเนาะคั่นแล้วเป็นเทียบห้อยทุกคน พร้อมปรุงเนาะ ตอนนี้ก็หนอของเฮาก็จืดได้ที่เป็นเทียบห้อยแล้วเนาะ เริ่มปรุง เริ่มใส่น้ำยานางก่อนทุกคน แกงน้อยอยู่บ้านเฮาเนาะเอาแบบบ้านๆอันนี้มันสูตรของเฮาเองทุกคน นี่เนาะ
อ้าวอันนี้เขาบ่แม่นบ่ได้พาเนาะ
หน้าตาเนี่ยน่ารับประทานมากเลยทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นก็คือตำเครื่องปรุงใส่เนาะทุกคนนะ นี่
มันคือมะเขือกับ
กามีเป็นมักเพชรแล้วก็กระเทียมนะทุกคน
ผักชี
ตำใส่น้ำกัน
ใส่ไปจ้า
โอ้ยหอมกุนๆเลยทุกคนวันนี้นะ นี่นางเพิ่นก็เกียมเป็น เห็ดตะหนุนทุกคน เห็ดหูหนูเนาะ อ่า ใส่ลงไปทุกคน นะ ตามด้วยผักระนะทุกคน นี่ใส่ลงไป กินนี่หึงหึงหึงเลยนะทุกคน นี่ แล้วก็คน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  ปิดฝาโอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็แกงหนอของเฮาก็สำเร็จเป็นเทียบห้อยเนาะสุดท้ายก็คือตามด้วย ผักป้อมเมืองไทยของเฮา เนาะ ผักป้อมไทยแล้วก็นี่ เรียบร้อยนะทุกคน หน้าตานี่สีสันน่ารับประทานมากเลยทุกคนเอ้ย
อืม
นี่ แกงหน่อไม้เนาะหน่อในดิน แซ่บๆทุกคน
ไปชิมมันก็เด้อ
มาทุกคนแซ่บๆน้ำกัน กับข้าวเหนียวทุกคน บ้านเฮามันก็ซ้ำนี่ละทุกคน กะสำหรับคลิปนี้กะสิมีเพียงแต่ส่ำนี้เนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายด
สบายดีได้อลูกสบายีดี